เลือกความมั่งคั่ง เลือกกองทุนรวมจาก Asset Plus
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Weekly Invest จากบลจ. Asset Plus ค่ะ สัปดาห์นี้วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับภาพรวมของตลาดในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ตลาดก็ยังถูกกดดันจากความตึงเครียดระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าการเจรจาในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเกือบแทบทุกวันนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยประธานาธิบดีปูตินเขาก็กล่าวว่าการเจรจาเนี่ยก็มีความคืบหน้ามากขึ้นนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะเป็นการส่งสัญญาณที่มาจากฝั่งของรัสเซียเองเนี่ยก็ทำให้ตลาดก็ตอบรับในเชิงบวกนะคะ แล้วก็มีความหวังว่าสงครามเนี่ยใกล้ที่จะยุติลงแล้วนะคะ นอกจากนี้เองนะคะ ทางฝั่งของยูเครนเองเนี่ยก็มีข่าวนะคะว่ายูเครนเนี่ยได้เลิกล้มความตั้งใจที่จะเป็นสมาชิกของ NATO แล้วนะคะ ก็ทำให้บางวันเนี่ยเราจะเห็นว่าตลาดเนี่ยก็มีแรงซื้อกลับเข้าไปนะคะ ก็ทำให้ตลาดเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำนิวโลนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องบอกว่าภาพบรรยากาศการลงทุนเนี่ยก็ยังถูกปกคลุมไปด้วยความกังวลที่ยังมีอยู่นะคะ โดยเฉพาะหลังจากที่สหรัฐเนี่ย มีการประกาศคว่ำบาตรการนำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียนะคะ ก็ทำให้ตลาดค่อนข้างกังวลว่าในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างประเทศเนี่ยอาจจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้สิ่งที่ทำให้ตลาดเกิดความกังวลนะคะ ก็คือสัปดาห์ที่แล้วก็มีตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยออกมาก็ยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็แตะระดับสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีเลยนะคะ ก็ทำให้ ตลาดเนี่ยก็มองว่าเฟดเนี่ยก็น่าจะเดินหน้า tightening policy ต่อไปนะคะ ถ้ามาดู performance รายตลาดนะคะ โดยรวมนะคะ ตลาดก็ปรับตัวลงหมดนะคะ เอ็ม เอส ซี ไอ เอ ซี ดับเบิลยู ไอ นะคะ ลบไป สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ็ม เอส ซี ไอ อี เอ็ม ลบไปประมาณ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเห็นว่าฝั่ง อี เอ็ม เนี่ย สัปดาห์นี้เนี่ยก็ลงแรงกว่านะคะ เพราะว่าถูกฉุดจากตลาดหุ้นจีนที่ปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะคะ ส่วนตลาดที่บวกได้นะคะ สองตลาดก็คือยุโรปแล้วก็อินเดียในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ถ้ามาดูย่อยๆรายตลาดนะคะ ฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ดาวโจนส์ลงไปลบ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลงไป สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ลงไป สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในขณะที่ยุโรปนะคะ ก็เป็นตลาดที่ปรับตัวขึ้น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้ามาดูฝั่งของตลาดหุ้นจีนนะคะ ซึ่งเป็นตลาดที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวลงแรงนะคะ รายสัปดาห์มากที่สุดเลยนะ ตั้งแต่กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เอ็ม เอส ซี ไอ China นะคะ ลงไป เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซี เอส ไอ สามร้อย ลงไป สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หางเส็งฮ่องกงนะคะ ลงไป หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ หางเส็งเทคลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ หน่อยๆนะคะ ก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจีนก็ต้องบอกว่า เอ่อ เขาเผชิญกับแรงกดดันนะคะ ในตัวหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ ที่ปรับตัวค่อนข้างแรงเลย โดยเฉพาะในวันศุกร์นะคะ ที่ เอ่อ เป็นพวกหุ้น Dual Listed นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Nio นะคะ เจ ดี ดอท คอม Alibaba ต่างๆ ก็ปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะคะ ก็เกิดจากความกังวลว่าสหรัฐเนี่ยจะมีการถอดหุ้นออกจากดัชนีของตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ โดยมีข่าวนะคะว่ากลต.สหรัฐเนี่ยเล็งที่จะถอดหุ้นจีนออก ห้า ตัวนะคะ ถ้าหากว่าไม่สามารถทำตามกฎระเบียบได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ดัชนี NASDAQ Golden Dragon China Index นะคะ ปรับตัวลดลงมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แม้ว่าหน่วยงานกำกับดูแลของจีนเนี่ยจะบอกว่าจะให้ความร่วมมือกับสหรัฐก็ตามนะคะ นอกจากนี้เนี่ยอีกหนึ่งปัจจัยที่กดดันหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีของจีนนะคะ ก็คือ อ่า Didi Global นะคะ ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มเรียกรถรายใหญ่ของจีนนะคะ ก็มีการระงับแผนการนำหุ้นเข้าจดทะเบียนในตลาดฮ่องกงนะคะ หลังจากที่บริษัทเนี่ยไม่ได้ผ่านเกณฑ์ความปลอดภัยของข้อมูลนะคะ ซึ่งรัฐบาลจีนในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าเขาเข้มงวดในเรื่องของกฎเกณฑ์ในการเข้าจดทะเบียนในตลาดต่างประเทศมากขึ้นนะคะ ซึ่งในวันเดียวกันนะคะ ก็คือวันศุกร์เนี่ยจีนเนี่ยเขาก็มีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะคะ หลังจากที่เสร็จสิ้นการประชุม เอ็น พี ซี นะคะ โดยทางการจีนเนี่ยเขาก็บอกว่าจะมีการเพิ่มการใช้จ่ายของรัฐบาลนะคะ รวมทั้งการขยายการปรับลดภาษีแล้วก็ค่าธรรมเนียมนะคะ รวมถึง มีการใช้นโยบายการคลังต่างๆเพิ่มเติมเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ตลาดหุ้นจีนก็ยังปรับตัวลงแรงนะคะ โดยนับว่าเป็นการปรับตัวลดลงมากที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด เลยนะคะ หลังจากที่มีการประชุม เอ็น พี ซี นะคะ สำหรับประเด็นเรื่องของการ delist หุ้นจีนนะคะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะคะ กระบวนการกฎระเบียบต่างๆเนี่ยมีมาอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า sentiment ในช่วงนี้เนี่ยสำหรับจีนก็อาจจะไม่ค่อยดีนักนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยการปรับตัวลดลงของหุ้นจีนนะคะ ก็มองว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะสำหรับนักลงทุนระยะยาวนะคะ ทั้งดัชนีหลักที่ปรับตัวลงมามากนะคะ หรือว่าถ้าเราไปดูหุ้นรายตัวเองนะคะ หุ้นเทคจีนใหญ่ๆก็ลงมามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งราคาปัจจุบันก็ต้องบอกว่าไม่ได้สะท้อนมูลค่าที่แท้จริงนักนะคะ สำหรับตลาดหุ้นอินเดียนะคะ Nifty สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอินเดียก็เป็นตลาดที่ถูกต่างชาติเทขายนะคะ จนทำ record เลยนะคะ ซึ่งปัจจุบันก็เริ่มมี local Indian House นะคะ ที่เริ่มกลับมา bullish หุ้นอินเดียมากขึ้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็มองว่าผลกระทบเรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยน่าจะกระทบต่อตลาดหุ้นอินเดียลดลงนะคะ เนื่องจากว่ามีแรงหนุนจากนักลงทุนในประเทศที่เข้าซื้อนะคะ สำหรับฝั่งของตลาดหุ้นอาเซียนนะคะ เอ็ม เอส ซี ไอ อาเซียนปรับตัวลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างแข็งกว่าภูมิภาคอื่นๆนะคะ ส่วนมาเลสัปดาห์ที่ผ่านมาเขามีประชุมแบงก์ชาตินะคะ แบงก์ชาติมาเลก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเขาคาดว่าน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ในช่วงของไตรมาสสามนะคะ ส่วนฟิลิปปินส์นะคะมีตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ ซี พี ไอ ออกมาขยายตัว สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถือว่ายังอยู่ใน target range ของเขาที่ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนตลาดหุ้นไทยปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะคะ Set Index ลบไป ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด จุดนะคะ ก็ผันผวนเช่นเดียวกับตลาดอื่นๆนะคะ ส่วน Bond Yield นะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ฝั่งของสหรัฐเนี่ย สิบ ปีก็ขึ้นมาทะลุ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยพุ่งสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีก็เลยดัน Bond Yield ขึ้นมานะคะ ส่วนตัว สอง ปีก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ปรับตัวขึ้นแรงนะคะ จาก หนึ่งจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ก่อนนะคะ มาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยส่วนต่างระหว่าง สอง ปีแล้วก็ สิบ ปี หรือว่า ทู เทน spread เนี่ยก็แคบลงมากนะคะ ด้านของ sector แล้วก็ commodity บ้างนะคะ ในส่วนของ sector เนี่ยปรับตัวลดลงทุกกลุ่มนะคะ โดยเฉพาะหุ้นที่เป็น growth stock นะคะ ก็ยังถูกกดดันจาก Bond Yield สิบ ปีที่ปรับตัวขึ้นมาแตะ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนกลุ่ม Energy นะคะ จะเห็นว่าปรับตัวลงเล็กน้อยนะคะ แค่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งๆที่ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวลง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าเกิดไม่บ่อยนะคะ แต่ว่าเกิดจากการที่พอสหรัฐเนี่ย เขามีการประกาศคว่ำบาตรการนำเข้าจากรัสเซียนะคะ ก็ทำให้ผู้ผลิตน้ำมันในประเทศเนี่ยได้ประโยชน์นะคะ ก็ทำให้หุ้นกลุ่ม Energy สหรัฐก็เลยกลายเป็นว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนกลุ่มที่ปรับตัวขึ้นได้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเล็กน้อยนะคะ ก็มีแค่ Utility นะคะ บวกไป ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้ามาดูด้านของ Commodity บ้างนะคะ ราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ นะคะ ก็ปรับตัวลดลง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปิดไปที่ หนึ่งร้อยเก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ราคาน้ำมันเนี่ยก็เป็นการปรับตัวลดลงนะคะ ในช่วงของกลางสัปดาห์นะคะ หลังจากที่รัสเซียเนี่ยให้คำมั่นว่าจะยังคงจัดส่งน้ำมันนะคะ ตามที่ตกลงไว้กับบรรดาผู้ซื้อต่างๆตามเดิมนะคะ นอกจากนี้เนี่ยราคาน้ำมันที่ผันผวนในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็ยังเกิดจากการส่งสัญญาณที่ค่อนข้างงงๆของ ยู เอ อี นะคะ โดยตอนแรกเนี่ย เอกอัครราชทูตของ ยู เอ อี เนี่ยประจำสหรัฐเขาบอกว่า ยู เอ อี เนี่ยจะสนับสนุนการเพิ่มกำลังการผลิตให้กับ OPEC Plus นะคะเพื่อที่จะแก้ไขภาวะน้ำมันตึงตัวนะคะจากการที่รัสเซียเนี่ยถูกนานาชาติคว่ำบาตรนะคะแต่ว่ารัฐมนตรีพลังงานของ ยู เอ อี เนี่ยเขาก็ออกมาปฏิเสธในเวลาต่อมานะคะโดยบอกว่า ยู เอ อี เนี่ยจะยังคงยึดมั่นตามมติของ OPEC Plus นะคะแล้วก็มีแค่กระทรวงพลังงานของ ยู เอ อี เท่านั้นที่มีหน้าที่รับผิดชอบต่อนโยบายน้ำมันของประเทศนะคะก็ทำให้ราคาน้ำมันสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างผันผวนนะคะ สำหรับทองคำนะคะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมาปิดไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะก็ยังอยู่ในช่วงแถวๆ สองพัน นะคะระหว่างสัปดาห์ค่อนข้างผันผวนเลยนะคะก็มีถูกเทขายบ้างบางวันนะคะที่มีข่าวเรื่องของความคืบหน้าการเจรจาออกมานะคะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ยังมีปัจจัยหนุนจากความกังวลเรื่องของสงครามรัสเซียแล้วก็ยูเครนแล้วก็เงินเฟ้อที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นของสหรัฐด้วยนะคะ สำหรับ Bitcoin นะคะก็ปรับตัวลดลงมาหลุด สี่หมื่น อีกครั้งนะคะก็ลงมาแตะประมาณช่วง สามหมื่นแปดพัน นะคะหลังจากที่ไบเดนเขาลงนามตัว Executive Order เกี่ยวกับเรื่องของคริปโตนะคะเดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้เราจะไปพูดคุยกันอีกทีนะคะจริงๆหลังจากที่คุณไบเดนเขาลงนามไปเนี่ยจริงๆวันนั้นราคาของ Bitcoin เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะตลาดเนี่ยไม่ได้มีท่าทีที่จะกังวลกับตัว Executive Order ของคุณไบเดนนะคะน่าจะเป็นหลังจากนั้นมากกว่าที่เป็นแรง Take Profit ด้วยแล้วก็ บิตคอยน์เนี่ยก็ถูก pressure จากเงินเฟ้อที่เร่งตัวรวมถึงประเด็นเรื่องของรัสเซียยูเครนมากกว่านะคะก็ทำให้ Bitcoin ที่เป็น risky asset เนี่ยก็ถูกเทขายลงมาด้วยนะคะ สำหรับประเด็นสำคัญในสัปดาห์นี้นะคะที่อยากจะมาพูดคุยกันนะคะก็คือเรื่องของราคาน้ำมันนะคะที่ปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะหลังจากที่สหรัฐเนี่ยมีการประกาศคว่ำบาตรการนำเข้าพลังงานจากรัสเซียนะคะ ราคาน้ำมันในช่วงที่ผ่านมานะคะก็จะเห็นว่า มีการปรับตัวขึ้นมาเหนือหนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์ต่อบาร์เรลเลยหลังจากที่รัสเซียเนี่ยถูกหลายๆประเทศคว่ำบาตรนะคะเพื่อที่จะตัดแหล่งรายได้สำคัญของรัสเซียนะคะโดยรัสเซียเนี่ยก็มีรายได้จากการส่งออกพลังงานเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะคะโดยสหรัฐก็ประกาศคว่ำบาตรการนำเข้าน้ำมันก๊าซธรรมชาติแล้วก็ถ่านหินนะคะโดยมีผลบังคับใช้ทันทีนะคะนับตั้งแต่วันที่แปดมีนาคมนะคะ ส่วนอังกฤษนะคะก็ประกาศคว่ำบาตรการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่ายังคงนำเข้าก๊าซธรรมชาติแล้วก็ถ่านหินอยู่นะคะขณะที่ประเทศอื่นๆในยุโรปนะคะยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะคว่ำบาตรการนำเข้าพลังงานจากรัสเซียนะคะเนื่องจากว่ายุโรปก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยมีการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียค่อนข้างสูงนะคะโดยยุโรปเนี่ยมีการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียคิดเป็นสัดส่วนประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็การนำเข้าก๊าซธรรมชาติเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถามว่าในแง่ของผลกระทบนะคะสำหรับ ผลกระทบต่อสหรัฐเองแล้วเนี่ยคิดว่าผลกระทบค่อนข้างจำกัดนะคะจากข้อมูลในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะสหรัฐเนี่ยมีการพึ่งพาการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ของการนำเข้าน้ำมันทั้งหมดนะคะโดยส่วนใหญ่สหรัฐมีการนำเข้าน้ำมันจากแคนาดามากกว่านะคะโดยสูงถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับประเด็นเรื่องของราคาน้ำมันดิบนะคะมาดูกันว่าแต่ละเจ้าเนี่ยเขาคาดไว้เท่าไหร่กันบ้างนะคะ รองนายกรัฐมนตรีรัสเซียนะคะเขาก็เตือนว่ากลุ่มประเทศตะวันตกเนี่ยอาจจะเผชิญกับราคาน้ำมันที่พุ่งขึ้นมาเหนือ สามร้อย ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะถ้าหากว่าตะวันชาติตะวันตกเนี่ยยังคงเดินหน้าแผนการระงับการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียนะคะขณะที่ Goldman Sachs นะคะก็มองว่าราคาน้ำมันเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในปีนี้นะคะแล้วก็อาจจะแตะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลถ้าหากว่า สองในสาม ของสินค้าส่งออกทางทะเลจากรัสเซียเนี่ยถูกกีดกันนะคะมาดูฝั่งของ เจ พี Morgan นะคะคาดไว้ที่เท่าไหร่นะคะ เจ พี Morgan เนี่ยบอกว่าคาดว่าราคาน้ำมันนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในปีนี้นะคะถ้าหากว่าการคว่ำบาตรรัสเซียเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปนะคะ สำหรับมุมมองเรื่องของการลงทุนนะคะหนึ่งเลยนะคะประเด็นเรื่องของการคว่ำบาตรนะคะคาดว่าไม่ใช่ทุกกลุ่มในในประเทศตะวันตกนะคะทั้งหมดที่จะออกมาตรการคว่ำบาตรการนำเข้าพลังงานจากรัสเซียนะคะเนื่องจากบางประเทศเนี่ยจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยก็ไม่น่าจะขึ้นไปแตะถึง สามร้อย ดอลลาร์ต่อบาร์เรลอย่างที่นายกรองนายกรัฐมนตรีรัสเซียได้กล่าวนะคะ สำหรับประเด็นเรื่องของแนวโน้มการดำเนินนโยบายของธนาคารกลางสำคัญต่างๆนะคะเนื่องจากว่าพอราคาน้ำมันเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะแน่นอนว่าก็อาจจะเป็นปัจจัยที่กดดันให้เงินเฟ้อเนี่ยมีการพุ่งสูงขึ้นได้อีกนะคะแต่คิดว่าธนาคารกลางต่างๆเนี่ยน่าจะมีการดำเนินนโยบายการเงินอย่างระมัดระวังในช่วงที่ ประเด็นรัสเซียยูเครนเนี่ยยังมีความไม่แน่นอนนะคะโดยอาจจะไม่ได้คำนึงถึงเพียงแค่ตัวเลขเงินเฟ้อเพียงอย่างเดียวนะคะเนื่องจากสงครามระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อในแง่ของการเติบโตของเศรษฐกิจด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ประเด็นสุดท้ายนะคะเรามาดูเรื่องของสเปรดนะคะถ้าเรามาสังเกตส่วนต่างระหว่างอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ยืมระหว่างธนาคารพาณิชย์นะคะแล้วก็อัตราดอกเบี้ยตัว effective Fed Fund นะคะปัจจุบันเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ระดับ สามสิบห้า basis point นะคะตรงนี้เนี่ยสะท้อนสภาพคล่องในตลาดเงินของสหรัฐที่เริ่มตึงตัวขึ้นนะคะซึ่งจากข้อมูลในอดีตเนี่ยในช่วงที่ส่วนต่างดังกล่าวเนี่ยกว้างขึ้นนะคะมาอยู่ที่ สี่สิบ basis point เนี่ยเฟดมักจะมีการดำเนินนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายลงนะคะดังนั้นเนี่ยหากสภาพคล่องในตลาดการเงินยังตึงตัวต่อไปนะคะก็อาจกดดันให้เฟดเนี่ยกลับมาใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากขึ้นก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะไม่ได้ฮอกกิชมากแบบที่ตลาดเคยคิดนะคะ สำหรับประเด็นสำคัญถัดมานะคะก็คือเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะคะซึ่งประธานาธิบดีไบเดนนะคะก็ได้ลงนามในคำสั่งบริหารหรือว่า Executive Order นะคะก็สั่งให้หน่วยงานทั้งหมดของรัฐบาลเนี่ยทำการประเมินในเรื่องของความเสี่ยงแล้วก็ประโยชน์ของสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีนะคะพร้อมกับสั่งให้เร่งการวิจัยแล้วก็พัฒนาสกุลเงินดอลลาร์ดิจิตอลด้วยนะคะโดยให้เวลาศึกษาทั้งสิ้นนะคะ เก้าสิบ วันถึง หนึ่ง ปีนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่หัวข้อนะคะ โดยเขามุ่งเน้นที่จะศึกษาทั้งสิ้นเนี่ยหกประเด็นด้วยกันนะคะ หนึ่งเลยอันนี้สำคัญมากนะคะ แล้วก็เป็นใจความของ Executive Order ฉบับนี้เลยนะคะ ก็คือเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคแล้วก็นักลงทุนนะคะ สองก็คือเรื่องของเสถียรภาพด้านการเงินนะคะ สามก็คือเรื่องของการทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมายนะคะสี่เรื่องของความสามารถด้านการแข่งขันของสหรัฐในตลาดโลกนะคะ ข้อห้าก็คือโอกาสในการเข้าถึงบริการทางการเงินนะคะ แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของนวัตกรรมที่มีความรับผิดชอบนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังสั่งให้กระทรวงการคลังเขาทำการประเมินแล้วก็พัฒนานโยบายการให้คำแนะนำเกี่ยวกับสกุลเงินคริปโตนะคะ แล้วก็สั่งให้หน่วยงานกำกับดูแลด้านกฎระเบียบเนี่ยสร้างความเชื่อมั่นเกี่ยวกับการควบคุมเพื่อป้องกันไม่ให้คริปโตเนี่ยสร้างความเสี่ยงต่อระบบการเงินนะคะ นอกจากนี้ก็สั่งให้หน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยทำการประเมินโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีที่จำเป็นสำหรับสกุลเงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลางหรือว่า ซี บี ดี ซี นะคะ แล้วก็สนับสนุนให้เฟดเนี่ยดำเนินการวิจัยพัฒนาแล้วก็ประเมินแนวทางของสกุลเงิน ซี บี ดี ซี ต่อไปนะคะ ในแง่ของราคาคริปโตเคอเรนซีนะคะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย ความไม่ชัดเจนของนโยบายของสหรัฐเนี่ยได้สร้างแรงกดดันต่อคริปโตเคอเรนซีมาโดยตลอดนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเป็นอุปสรรคทำให้บริษัทต่างๆเนี่ยไม่สามารถที่จะ adopt cryptocurrency มาใช้ในตลาดได้นะคะ แต่พอ คุณไบเดนเนี่ยมีการลงนามในคำสั่งนะคะก็ทำให้ราคาคริปโตเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ตลาดก็มองว่า ได้เห็น framework ของกฎระเบียบต่างๆมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้นนะคะ อีกทั้งเนี่ยยังเห็นว่าสหรัฐเนี่ยไม่ได้มีการแบนคริปโตเคอเรนซีนะคะ แต่ว่ามุ่งเน้นจุดหมายสำคัญก็คือเพื่อที่จะคุ้มครองผู้บริโภคแล้วก็นักลงทุนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องการให้เป็นความเสี่ยงต่อระบบการเงินนะคะ รวมถึงยังเน้นไปที่การประสานงานระหว่างหน่วยงานของรัฐบาลให้เป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในอุตสาหกรรมคริปโตเลยนะคะ อีกทั้งก็ยังมีการเข้าไปศึกษาแล้วก็พัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีที่เป็น infrastructure พื้นฐานต่างๆนะคะ ตลาดก็เลยมองว่า สหรัฐเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้นำในเรื่องของการพัฒนา digital asset ของโลกนะคะ แล้วก็ ตอบรับในเชิงบวกราคา บิตคอยน์ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ อีกหนึ่งประเด็นนะคะที่เซอร์ไพรส์ตลาดมากๆเลยนะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือการประชุม อี ซี บี นะคะซึ่ง อี ซี บี ก็ส่งสัญญาณยุติการเข้าซื้อพันธบัตรในไตรมาสสามนะคะก็เป็นอะไรที่เร็วกว่าที่ตลาดเนี่ยคาดไว้ก่อนหน้านี้นะคะจากตัวเลขเงินเฟ้อนะคะที่สูงขึ้นอย่างมากเลยนะคะโดยปัจจุบันเนี่ยเงินเฟ้อเดือนกุมภาพันธ์ของยุโรปนะคะอยู่ที่ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็สูงกว่าเป้าหมายของ อี ซี บี ค่อนข้างมากเลยนะคะที่ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีความเสี่ยงอีกที่ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยจะเร่งตัวนะคะจากประเด็นสงครามรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะคะ โดย อี ซี บี นะคะได้ทำการปรับเปลี่ยนแนวทางการเข้าซื้อสินทรัพย์แบบปกติหรือว่า เอ พี พี นะคะโดยจะเข้าซื้อในอัตราเดือนละ สี่หมื่น ล้านยูโรในเดือนเมษายนนะคะเข้าซื้อ สามหมื่น ล้านยูโรในเดือนพฤษภาคมนะคะแล้วก็ลดมาซื้อเดือนละ สองหมื่น ล้านยูโรในเดือนมิถุนายนนะคะ ส่วนการเข้าซื้อในไตรมาสสามเนี่ยจะขึ้นอยู่กับพัฒนาการของตัวเลขเศรษฐกิจเป็นสำคัญเลยนะคะถ้าหากว่าตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยเอื้ออำนวยก็อาจจะยุติการเข้าซื้อในไตรมาสสามนะคะซึ่งแนวทางการเข้าซื้อสินทรัพย์ตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะที่ อี ซี บี เนี่ยระบุว่าจะเข้าซื้อเดือนละ สี่หมื่น ล้านยูโรนะคะในไตรมาสสองแล้วก็เป็น สามหมื่น ล้านยูโรในไตรมาสสามนะคะแล้วก็เป็น สองหมื่น ล้านยูโรในไตรมาสสี่ค่ะ ส่วนการเข้าซื้อสินทรัพย์ผ่านมาตรการ พี อี พี พี นะคะก็จะยุติการเข้าซื้อในสิ้นเดือนมีนาคมตามแผนการเดิมนะคะ ด้านประมาณการตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ อี ซี บี ก็มีการปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ปีนี้ลงนะคะเป็น สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะจากเดิมที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนตัวเลขเงินเฟ้อนะคะก็ปรับเพิ่มคาดการณ์ปีนี้ขึ้นอย่างมากเลยนะคะเป็น ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากเดิมอยู่ที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับมุมมองในการลงทุนนะคะก็ต้องบอกว่าการตัดสินใจของ อี ซี บี ในครั้งนี้เนี่ยก็สะท้อนว่า อี ซี บี เนี่ยมีมุมมองในเรื่องของเงินเฟ้อมากกว่านะคะจากตัวเลขคาดการณ์เงินเฟ้อที่เราจะเห็นว่า อี ซี บี เนี่ยปรับสูงขึ้นอย่างมากเลยนะคะขณะที่ผลกระทบต่อเศรษฐกิจเนี่ย อี ซี บี เขามองว่าอาจจะไม่สูงมากนักนะคะโดยมีการปรับลดตัวเลขประมาณการ จี ดี พี ลงแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งการส่งสัญญาณครั้งนี้ของ อี ซี บี ก็ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์ตลาดนะคะโดยตลาดเนี่ยก็คาดว่า อี ซี บี เนี่ยครั้งนี้เนี่ยน่าจะชะลอการส่งสัญญาณดังกล่าวออกไปก่อนนะคะเพื่อที่จะให้สถานการณ์รัสเซียแล้วก็ยูเครนเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะโดยปัจจุบันเนี่ยตลาดก็คาดว่า อี ซี บี นะคะน่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ยี่สิบห้า basis point ในเดือนธันวาคมนะคะ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ฝั่งของสหรัฐนะคะ มีตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ ก็ยังขยายตัวสูงขึ้นต่อเนื่องนะคะ มาอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็อินไลน์กับที่ตลาดคาดนะคะ ส่วน Core ซี พี ไอ นะคะ เร่งตัวมาอยู่ที่ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ จาก หกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนก่อนนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็มีตัวเลขผู้ขอสวัสดิการว่างงานครั้งแรกรายสัปดาห์นะคะ ก็ต่ำกว่าคาดเล็กน้อยนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีผลกับตลาดนะคะ ส่วนดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค U of Michigan นะคะ ก็ปรับตัวลงมาอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด จุดนะคะ จากระดับ หกสิบสองจุดแปด จุดในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็เป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าคาดที่ หกสิบเอ็ดจุดสี่ จุดนะคะ ส่วนยุโรปนะคะ ก็มีตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสี่นะคะ ก็ออกมาขยายตัวอยู่ที่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ แล้วก็ฝั่งของจีนเองนะคะ ก็มีตัวเลขเงินเฟ้อเช่นเดียวกันนะคะ เงินเฟ้อจีนก็ไม่ได้เร่งตัวนะคะ ตลาดค่อนข้างโอเคเลยนะคะ โดยเงินเฟ้อ ซี พี ไอ นะคะ เดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็อยู่ในระดับเดียวกับเดือนมกราคมนะคะ ส่วนเงินเฟ้อผู้ผลิตนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ชะลอลงมาอยู่ที่ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากเดิมอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าที่ตลาดคาดด้วยนะคะ ตัวเลขส่งออกนะคะของจีนเดือนมกราคมก็ชะลอตัวลงนะคะ ขยายตัวอยู่ที่ สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ดีกว่าที่ตลาดคาดเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นผลจาก base effect นะคะ แล้วก็ global demand ที่เริ่ม stabilize มากขึ้นด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ประเด็นเรื่องของรัสเซียยูเครนเนี่ยก็อาจจะทำให้ภาพของ global trade ปีนี้เนี่ยมีความไม่แน่นอนมากขึ้นค่ะ ส่วนตัวเลขนำเข้าของจีนเดือนมกราคมนะคะ ก็ออกมาชะลอตัวลงแล้วก็ต่ำกว่าคาดด้วยนะคะ ญี่ปุ่นนะคะมีตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสี่นะคะ ก็ชะลอตัวลงแล้วก็เป็นตัวเลขที่ขยายตัวได้ต่ำกว่าคาดนะคะ โดยขยายตัวอยู่ที่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เป็นการดาวเกรดลงมาจากตัวเลขประมาณการในเดือนที่แล้วนะคะ จากเรื่องของการบริโภคภาคเอกชนเป็นหลักเลยนะคะ ซึ่งการบริโภคก็คิดเป็นสัดส่วนมากกว่าครึ่งของ จี ดี พี ญี่ปุ่นนะคะ โดยเศรษฐกิจญี่ปุ่นปัจจุบันก็ต้องบอกว่าเขาค่อนข้างได้รับผลกระทบนะคะ จากมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดนะคะ ซึ่งตัวเลขที่มีการ เอ่อ revise down ลงมาเนี่ยก็สะท้อนภาพของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจญี่ปุ่นในปัจจุบันที่ต้องบอกว่าช้ากว่าสหรัฐแล้วก็ยุโรปนะคะ ส่วนบ้านเรานะคะก็มีตัวเลขเงินเฟ้อเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็ออกมาอยู่ที่ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ สูงสุดในรอบ สิบ ปีเลยนะคะ สำหรับปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามกันนะคะในสัปดาห์นี้นะคะ นอกเหนือจากความตึงเครียดระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะคะ ก็คือการประชุมของธนาคารกลางสำคัญต่างๆนะคะ วันที่ สิบห้า สิบหก นะคะ ก็จะมีการประชุมเฟดนะคะ ก็คาดว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกนะคะ ยี่สิบห้า basis point นะคะ โดยในการประชุมครั้งนี้ก็จะมีการอัปเดตตัว dot plot ของเฟดด้วยนะคะ ซึ่งก็น่าจะปรับเข้ามาใกล้เคียงกับคาดการณ์ของตลาดมากขึ้นนะคะ ถัดมานะคะก็วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมก็จะมีการประชุมของ บี โอ อี นะคะ แล้วก็ สิบเจ็ด สิบแปด มีนาก็จะมีการประชุมของ บี โอ เจ นะคะ ก็น่าจะเป็นการคงนโยบายการเงินตามเดิมนะคะ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญที่เราต้องจับตากันนะคะในสัปดาห์นี้ ฝั่งของสหรัฐนะคะ ก็จะมีตัวเลขเงินเฟ้อผู้ผลิตเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มีตัวเลขยอดค้าปลีกนะคะ ตัวเลขนำเข้าส่งออกนะคะ รวมถึงตัวเลขตลาดบ้านนะคะ ได้แก่ building permit นะคะ แล้วก็ housing start นะคะ รวมถึงยอดขายบ้านมือสองด้วยนะคะ สำหรับยุโรปนะคะ มีตัวเลขสำคัญก็คือตัวเลขเงินเฟ้อเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็ฝั่งของจีนนะคะ ก็มีตัวเลขกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะ อย่าง industrial production แล้วก็ retail sale นะคะ ญี่ปุ่นนะคะ ก็มีตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ ซึ่งจะรายงานในวันศุกร์นะคะ สำหรับกองทุนที่อยากจะมาอัปเดตในวันนี้นะคะ ก็คือ เอ เอส พี Power นะคะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ราคาหุ้นในกลุ่มของพลังงานสะอาดเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเขาปรับตัวลงตาม sentiment โลกด้วยเหมือนกันนะคะ ในขณะที่เรามองว่าภาพของการลงทุนในธีม อี เอส จี หรือว่าพลังงานสะอาดเนี่ย ก็ยังคงได้รับความสนใจจากนักลงทุนทั่วโลกนะคะ แล้วก็มีโอกาสในการเติบโตอีกมากเลยนะคะ จากข้อมูลการวิเคราะห์ของ อี ไอ เอ เดือนมีนาคมนะคะ ล่าสุดก็พบว่าอย่างในสหรัฐเองเนี่ย ส่วนแบ่งการผลิตไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนเนี่ย ก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ขณะที่การผลิตไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานอื่นๆเนี่ย ก็มีแนวโน้มลดลงนะคะ โดยพลังงานหมุนเวียนในสหรัฐเนี่ย โตได้ถึง สาม เท่านะคะ ใน สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็คาดว่าเทรนด์นี้เนี่ยจะยังคงอยู่ต่อไปนะคะ แล้วก็อาจจะเข้ามาแทนที่พลังงานดั้งเดิมอย่างพลังงานเชื้อเพลิง แล้วก็ก๊าซธรรมชาติได้ในที่สุดนะคะ ฝั่งยุโรปนะคะ พอเกิดสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะคะ ก็ส่งผลให้ European Commission นะคะ เผยว่าจะเร่งการผลิตไฟฟ้านะคะ จากพลังงานหมุนเวียนมากขึ้นนะคะ จากราคาพลังงานที่เร่งตัวขึ้นนะคะ ก็นับว่าเป็นปัจจัยหนุนการเติบโตของกลุ่มพลังงานหมุนเวียนในช่วงหลังจากนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูในแง่ของผลตอบแทนบ้างนะคะ ถ้านับตั้งแต่ช่วงที่เกิดการโจมตีจากทางรัสเซียนะคะ ปัจจุบันเนี่ยหุ้นในกลุ่มพลังงานสะอาดเนี่ยสามารถปรับตัวขึ้นมาได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ จากจุดต่ำสุดในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ และเมื่อเทียบกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือว่า เอ็ม เอส ซี ไอ World เนี่ยจะเห็นว่าค่อนข้าง outperform เลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ด้วยราคาที่ปรับตัวลงมามากนะคะ ขณะที่เทรนด์เรื่องของพลังงานสะอาดเนี่ยยังเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ เราก็มองว่า ด้วยราคาที่ปรับตัวลงมาในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะคะ ในการที่จะเข้าไปทยอยสะสมนะคะ และถึงแม้ว่าราคาเนี่ยจะมีการปรับขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ แต่เราก็มองว่าก็ยังมีรูมนะคะ ที่ราคาเนี่ยจะสามารถปรับตัวขึ้นไปได้อีกนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ Weekly Invest ประจำสัปดาห์นี้นะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ติดตามข่าวสารอัปเดตเทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit แอปพลิเคชัน เอ เอส พี Fund ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สอง หนึ่ง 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 หนึ่ง